สวัสดีค่ะพี่ญาญ่ามาแล้วค่ะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษเป็นเจ้าของร้านเล็บนะคะก่อนที่จะเปิดร้านนะคะพี่ญาญ่าจะขอแบ่งปันเทคนิคทำอย่างไรให้เราผอมทำอย่างไรให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็หุ่นดีถาวรไปด้วยกันค่ะวันนี้นะคะพี่ญาญ่ามีเทคนิคนะคะกินมื้อเย็นยังไงให้ผอมไวติดจรวดกับทุกคนค่ะเพราะบางคนจัดหนักมากกินข้าวเย็นนี่จัดหนักมากบางคนโหมื้อเย็นนี่ จัดเหมือนกับแบบโหกินเยอะมากเหมือนกับกินเป็นสิบสิบคนนะคะบางคนจัดมื้อเย็นหนักนะคะ ก็เลยทำให้สะสมความอ้วนสะสมไขมันและไม่สามารถลดได้ที่จริงแล้วมื้อเย็นไม่จำเป็นต้องกินเยอะมื้อเย็นไม่ใช้พลังงานเยอะค่ะทุกคนค่ะมื้อเย็นไม่ต้องใช้พลังงานเยอะนะคะมื้อเย็นควรจะเป็นมื้อที่เรานะคะไม่กินหนักเกินไปถ้าเราจะจัดหนักมันต้องไปจัดตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้พี่ญาญ่ามีเทคนิคมาบอกว่าทำอย่างไรพี่ญาญ่าถึงผอมถึงหุ่นดีได้ตลอดแล้วก็สุขภาพดีด้วยเพราะว่าพี่ญาญ่ากินมื้อเย็นอย่างนี้ค่ะทุกคนคะข้อหนึ่งเลยนะคะเคล็ดลับที่หนึ่งเลยนะคะมื้อเย็นนะให้เราเน้นกินโปรตีนกินโปรตีนบวกพวกผักค่ะผักใบค่ะผักใบหลากหลายค่ะทุกคนค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นผักกระเฉดผักบุ้งนะคะผักคะน้าพวกนี้นะคะผัก ผักซอยนะคะ แล้วก็ผักโขมแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกกินที่เป็นเป็นผักใบหรือว่าผักกาดนะคะแล้วก็ผักสลัดอย่างเงี้ยที่มันเป็นต้นเขียวๆม่วงๆอย่างเงี้ยพวกนี้นะคะเรากินได้เลยค่ะทุกคนคะหรือจะเป็นแตงกวาอย่างนี้กินได้เลยนะคะแต่นะคะ เราจะกินพวกเนื้อปลาเนื้อกุ้งนะเนื้อปลาเนื้อกุ้ง เนื้อที่มันไม่ติดมันนะคะเป็นเนื้อไม่ติดมันนะคะจะเป็นทูน่าก็ได้ค่ะทูน่าแต่ต้องเป็นทูน่าแช่ในน้ำแร่นะคะทูน่าอย่างนี้นะคะหรือเป็นไข่ไข่ต้มหรือเป็นไก่พวกอกไก่เงี้ยเน้นตรงที่มันไม่ติดมันค่ะทุกคนค่ะโปรตีนพวกนี้หรือจะเป็นโปรตีนจากพืชก็ได้ค่ะโปรตีนจาก ที่เราเรียกว่าเวย์โปรตีนแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เราสะดวกบางคนนะคะไม่สะดวกหาหายากหรือ รีบเร่งอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นโปรตีนนะโปรตีนเวย์โปรตีนหรือว่าโปรตีน shake แบบนี้ได้ค่ะทุกคนค่ะแต่เราจะต้องเน้นกินไข่ไข่ต้มเนี่ย ไข่ต้มนะคะหนึ่งถึงสองฟองนะคะถ้าเรา จัดหาการอาหารการกินพวกโปรตีนพวกผักไม่ได้นะคะพี่ญาญ่าก็จะมีนี่เลยค่ะนะคะโปรตีนโปรตีนห้าหมู่นะคะบวกกับไข่ต้มสองฟองหรือหนึ่งฟองนี่ค่ะอยู่ท้องอิ่มนานเพราะว่าโปรตีนจาก นี่ค่ะโปรตีนห้าหมู่นี้ก็มียี่สิบเอ็ด กรัมนะคะโปรตีนหรือจะเป็นโปรตีนจากเวย์โปรตีนโปรตีนจากพวกพืชแบบนี้ได้หมดค่ะทุกคนค่ะก็คือข้อหนึ่งเลยเน้นกินโปรตีน เพราะว่าโปรตีนมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ทุกคนรู้ไหมว่า ร่างกายของเรานะคะต้องมีมวลกล้ามเนื้อวัดด้วยมวลกล้ามเนื้อถ้ามวลกล้ามเนื้อของเราแข็งแรงมีมวลกล้ามเนื้อเยอะเราจะเผาผลาญได้ดีระบบเผาผลาญเราจะเป็นเตาเผาที่ดีแต่นะคะถ้าเราไม่มีมวลกล้ามเนื้อก็คือเราไม่มีกล้ามเนื้อไม่ได้กินโปรตีนกินสารอาหารไม่ครบห้าหมู่นะคะเรานะก็จะระบบเผาผลาญไม่ดีนะคะนั่นเองจึงทำให้เรากินอะไรเข้าไปเกิด สะสมไขมันนะก็เลยทำให้เราอ้วนสะสมจนกินมาหลายปีอ่ะเรากินมาหลายปีเราจะมาลดภายในหนึ่งวันมันก็เป็นไปไม่ได้มันจะต้องค่อยๆกระชับด้วยการที่เราเน้นกินโปรตีนกินผักหลากหลายผักใบ นะคะกินผักใบนะคือถ้าเรานะคะช่วงเย็นเราจะไม่เน้นกินพวกผักหัวที่อย่างเช่นเผือกมันนะพวกเส้นต่างๆพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าพวกข้าวนะคะพวกข้าวโพด นะคะฟักทองพวกนี้เราจะไม่กินเฉพาะมื้อเย็นนะคะเราจะงดพวกแป้งพวกน้ำตาลเราจะไปเน้นกินโปรตีนกับผักค่ะทุกคนค่ะเพื่อทำให้นะคะเราย่อยง่ายแล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญดีทำให้สร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายนะคะและก็ข้อสอง มื้อเย็นนะข้อสองมื้อเย็นจะต้องเลือกอาหารที่คลีนสุดๆการปรุงอาหารนะคะการปรุงอาหารจะต้องไม่มีน้ำมันเยอะนะคะก็คือจะไม่มีพวกน้ำมันเลยเราจะเน้นต้มนึ่งย่างนะคะต้มนึ่งย่างพวกนี้นะคะในการกินมื้อเย็นและเราจะไม่กินอาหารรสจัดจะไม่ปรุงรสจัดที่มีน้ำพวกน้ำตาลพวก ซอสพวกอะไรที่มันรสจัดอ่ะพวกน้ำปลาพวกซอสต่างๆที่มันรสจัดเราจะไม่กินแล้วเราจะไม่กินพวก ยำที่มันรสจัดๆในช่วงเย็นนะทุกคนค่ะเพราะถ้าเรากินรสจัดๆรสเค็มนะหรือว่าอาหารที่มันคือเรากินแล้วมันหนักมันรสจัดนะจะทำให้นะคะมันจะทำให้ช่วงพุงของเราโตนะคะแล้วก็ช่วงขาเรานี่มันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเน้นปรุงอาหารที่ไม่รสจัดจนเกินไปนะคะก็คือมีใส่นิดบ้างใส่ให้มันมีรสพอมีรสชาติบ้างแต่ไม่ให้มันรสจัดแบบเค็มจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดแบบนี้ไม่เอาค่ะเพราะมันจะทำให้พุงเราใหญ่ทำให้ขาเราใหญ่สะโพกเราใหญ่นะคะ เน้นเน้นอาหารที่ปรุงไม่ไม่ ทอดนะคะไม่ทอดน้ำมันเยอะๆนะคะ เราอาจจะสเปรย์น้ำมันมะกอกนิดหน่อยอย่างนี้ได้แต่จะไม่เน้นทอดแบบที่มันท่วมอาหารเราเลยอย่างนี้เราจะใช้นึ่งย่างปรุงพวกนี้ปรุงแบบนึ่งย่างนะคะแบบนี้ต้มแบบนี้แทนนะคะจะทำให้เรานะคะในช่วยในการ ทำให้เรานะคะผอมได้นะในการปรุงอาหารนะคะมื้อเย็นเราจะต้องกินแบบคลีนมากๆนะคะและก็ข้อสุดท้ายเลยข้อสาม ข้อสามเราจะไม่อดมื้อเย็นเราจะไม่อดมื้อเย็นแล้วเราจะไม่กินผลไม้แทนมื้อเย็นถ้าเราอดมื้อเย็นหรือว่ากินผลไม้แทนมื้อเย็นนะคะ ผลไม้บางอย่างมีแป้งนะผลไม้บางอย่างมีน้ำตาลเยอะนะคะมันจะทำให้นะสะสมเป็นไขมันส่วนเกินได้นะอย่างถ้าเป็นผลไม้ที่เป็นแป้งก็สะสมนะเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลนะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วก็สะสมเป็นไขมันเกาะตามพุงตามขาตามผิวหนังนะคะก็จะทำให้เราอ้วนสะสมถาวรได้เพราะฉะนั้นนะคะเราจะไม่อดมื้อเย็นนะคะจะไม่อดมื้อเย็นและเราจะไม่นะคะกินผลไม้แทนมื้อเย็นมื้อเย็นเป็นมื้อที่ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะนะคะเราไม่ต้องเน้นกินมากๆกินเยอะๆนะบางคนกินโอ้โหนอนไม่หลับเลยแบบนี้นะคะและที่สำคัญเราต้องกินมื้อเย็นก่อนที่เราจะเข้านอน สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะมันจะทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็ผอมได้ไวนะคะและที่สำคัญนะคะ ถ้าใครบอกว่าโหพี่ญาญ่าหนูอยากผอมหนูจะอดมื้อเย็นนะคะถ้าเราอดมื้อเย็นมันจะทำให้เราบางครั้งเราหิวจัดถ้าใครทำได้ก็ทำแต่บางครั้งเราหิวจัดน่ะมันจะทำให้เราตะบะแตกเหมือนช่วงกำลังนอนอุ้ยหิวนะท้องร้องจอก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 วิ่งมาเลยค่ะกินไม่ยั้งค่ะกินไม่ยั้งทีนี้โหกินเยอะกว่าเดิมก็จะทำให้เราอ้วนได้นะคะถ้าเรานะคะกินมื้อหลักได้นะคะมื้อหลัก สาม สองถึงสามมื้อต่อวันก็จะดีทุกคนค่ะเพราะว่าร่างกายของเราต้องการอาหารที่เป็นอาหารหลักคืออาหารห้าหมู่นั่นเองส่วนตัวพี่ญาญ่าเองนะคะช่วงเย็นพี่ญาญ่านี่เลยค่ะนะคะถ้าพี่ญาญ่าไม่ได้กินนะคะไม่ได้กินอาหารหรือว่าทำอาหารไม่ทันนะคะพี่ญาญ่าก็จะมีโปรตีนห้าหมู่นะคะแล้วก็บวกไข่ต้มหนึ่งฟองหรือสองฟองนะคะนี่คือโปรตีนยี่สิบเอ็ดกรัมและนี่คือโปรตีนนะคะหกถึงเจ็ดกรัมนะคะนี่นะคะก็คือโปรตีนพี่ญาญ่านี่นะคะครบเลยแล้วก็ที่สำคัญซองนี้นะคะมีโปรตีนยี่สิบเอ็ดกรัมแล้วก็มีสารอาหารครบห้าหมู่เลยคือเรียกว่าโปรตีนห้าหมู่โปรตีนเช็คนะคะสามารถที่จะกินทดแทนมื้ออาหารได้แต่มื้อเย็นก็สำคัญค่ะใช้ตัวนี้ทดแทนได้พี่ญาญ่าผอมไวเพราะตัวนี้นะคะมื้อเย็นห้ามเน้นกิน หนักนะคะไม่ให้กินพวกแป้งพวก carb เนี่ยตัดไปเลยค่ะตอนมื้อเย็นนะคะถ้าเราอยากผอมไวตัดพวก carb พวกแป้งพวกน้ำตาลพวกพวกนี้นะคะจะทำให้หรือพวกผักหัวเนี่ยจะทำให้เรานะคะ ผอมไวแล้วก็สุขภาพของเรามันก็ดีด้วยค่ะเพราะว่ามื้อเย็นมันไม่ต้องไปเน้นอาหารเยอะแยะไม่ต้องไปกินเยอะมากนะคะแล้วก็ไม่ต้องกินรสจัดนะคะบางคนสามารถที่จะอดมื้อเย็นนะคะ แล้วก็กินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงมื้อเย็นบางคนอดเขาก็อดได้นะมีช่วงอดอาหารก็ดีนะคะอดอาหารช่วงอดอาหารสิบสองชั่วโมงนะคะมันก็จะทำให้เรานะคะเผาผลาญไขมันที่มันสะสมมานานหลายๆปีได้นะคะเรานะคะจะอยากผอมในหนึ่งวันมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเรากินอาหารเรากินอะไรเยอะแยะที่มันสะสมไขมันจนตัวเราใหญ่นะคะจนตัวเราใหญ่อย่างพี่ญาญ่า นะคะตอนที่อยู่เมืองไทยหนักแค่ห้าสิบกิโลพอมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะกินเยอะกินโน่นนี่นั่นกินอาหารแบบคืออาหารบ้านเขาเนาะมันก็จะมีพวกเนยพวกน้ำตาลเยอะอย่างนี้ค่ะพวกแป้งเยอะ คาร์บนี่เยอะนะคะมันก็จะทำให้พี่ญาญ่าสะสมอ้วนสะสมไขมันเพิ่มนะคะ สะสมคือเราไม่รู้ตัวพอมาอีกทีนึงเอ้าน้ำหนักเจ็ดสิบสองกิโลแม่เจ้าอ้วนมากอ้วนแล้วก็ดำไม่มั่นใจในตัวเองอ้วนแล้วก็มันไม่สวยไม่ไม่มั่นใจใส่อะไรก็เหมือนกับแหนมอย่างนี้ค่ะมันเหมือนไส้กรอกนะเพราะมันจะอ้วนเป็นข้อเป็นป้องอย่างนี้นะคะมันดูไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนหาเสื้อผ้าก็ใส่ยากจะไปซื้อเสื้อผ้าที่มันโอ้โหรัดรูปเอามาใส่มันก็ดูไม่ดีนะคะบางไซส์มันก็ไม่มีให้สำหรับเราเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะได้ชีวิตใหม่พี่ญาญ่ายอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองสวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตของเราจะไม่เปลี่ยนถ้าเรากินอาหารแบบเดิมๆนะคะจิตใต้สำนึกเราก็จะรับรู้ว่าเฮ้ยเขาชอบอาหารแบบนี้อย่างเราไปกินแต่พวกที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไม่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่ทำให้สะสมไขมันอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราชอบแบบนี้นะเขาก็จะพยายามทำให้เรากินพวกอาหารที่มันทำให้เราอ้วนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราฝืนจิตใต้สำนึกของเราคือเราไม่กินตัวนี้เราจะกินอาหารที่มีประโยชน์เราจะกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะอาหารที่มีประโยชน์บางครั้งนะคะรสชาติมันอาจจะไม่แบบอร่อยสุดๆนะคะแต่มันทำให้สุขภาพเราดีแต่ตัวนี้อร่อยสุดมากค่ะทุกคนค่ะนะคะมันจะทำให้สุขภาพเราดีและก็แข็งแรงและ ระ <laughs> ระยะยาวนะพี่ญาญ่าติดเนาะนะคะเราจะทำให้เราหุ่นดีได้ เพราะฉะนั้นมื้อเย็นนะคะใครที่ได้ฟังมาฟังย้อนหลังก็ดีนะคะเอาไปทำตามพี่ญาญ่ารับรองว่าเราจะลดนะคะภายในหนึ่งอาทิตย์นะบอกเลยว่าลดได้ หนึ่งถึงสาม กิโลเพราะพี่ญาญ่าทำมาก่อนนะตัดแป้งนะตัดน้ำตาลในมื้อเย็นนะแต่เน้นกินโปรตีนเน้นกินโปรตีนกับผักค่ะทุกคนค่ะมันจะทำให้เราอิ่มนานด้วยแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อทำให้สุขภาพของเราดีระบบขับถ่ายดีแต่เราไม่เอาสารอาหารที่มันเป็นพิษเข้าปากเราเราก็นะคะผอมระยะยาวผอมหุ่นดีแน่นอนพี่ญาญ่าน้ำหนักนะคะ น้ำหนักพี่ญาญ่าลดลงแล้วแล้วก็หุ่นก็ดีขึ้นแล้วนะคะพี่ญาญ่าก็กำลังสร้างกล้ามก็คือออกกำลังกายไปด้วยวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีไม่หักโหมบางวันก็ไม่ได้ออกนะคะบางวันก็ไม่ได้ออกกำลังกายบางวันก็ออกแต่เน้นกินสารอาหารที่ดีต่อร่างกายค่ะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันหน้าค่ะนะคะใครมีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามานะคะพี่ญาญ่าก็ทยอยตอบแต่ถ้าตอบไม่หมดก็จะเอามาตอบในไลน์นี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะ